Recovery Run ครับวันนี้ เหมือนจะเป็นตะคริวนะครับ น่าจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่ดีหลังจาก ไปเตะบอลมันก่อน นี่ก็เลยต้องมา คลายกรดแลคติกกันหน่อย ไปครับแดดยังไม่มาครับ ไปเรื่อยๆครับ ยังร่มรื่นอยู่นะครับวันนี้ เราวิ่งไปเรื่อยๆ ไปไปต่อ ต่อ นี่เป็นโซนร้านค้าจีนนะครับ คนจีนขายของไก่ทอดหม่าล่า ของใช้จุกจิกทั่วไป นี่ก็บิ๊กซี บิ๊กซีปอยเปต เนี่ยวิชา โอ้โห ฝุ่นนะครับ สุด ข้าวผัดปูเมืองไทย เห็นจืด ชาหิมะ เล็กซี่ แม็กคลับ โอ้ยังไม่ปิดเลยครับเช้านี้ ได้ยินเสียงเพลงไหมครับ ตอนนี้ไม่รู้สร้างอะไรนะครับรอดู นี่ออโรรา คาสิโนแอนด์โฮเทล กาแล็กซี่ครับ ตอนนี้มีแจกรางวัลด้วยนะครับไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่านะ ต้องมาลุ้นกันเอา รางวัลใหญ่กำลังรอคุณอยู่ ว้าวมีแต่รถ เท่ๆทั้งนั้นเลยฮะ โอ้โห เบนซ์ครับ สามารถ วันแกลเลอรี่ เทปัญญากิ อากาศก็ ดีเหมือนเดิมครับผม นี่เป็นช็อป Adidas นะครับ บราวน์คอฟฟี่ ต้นนี้สวยมากเลยชอบมากเลย นี่คือต้นอะไร ร้านกาแฟนะครับ ใส่ต้องมาลองสักครั้ง บรรยากาศดีนะแต่ว่า เช้านี้ต้องลองก่อนนะครับ ว่าแบบไหน วันก็เรา นี่ครับ การจราจรก็ ไปเรื่อยๆครับแล้วฝุ่นยังเยอะอยู่นะ วิ่งวนเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับ วิ่งไปก่อน นี่ปอยเปต ช็อปอาดิดาสปอยเปตครับ อาหารจีนนะครับ เสื้อผ้ารองเท้า มาล่า คนชายแดนบอร์เดอร์ ยังไม่เคยมาเลยเนี่ย ไม่รู้กับข้าวอร่อยไหม ต้องมาลองสักครั้งละ บ่าวตะวัน แบตใกล้หมดแล้ว ลืมเปลี่ยนแบตอีกก้อนมา ไปวิ่งต่อ ไปครับไปต่อครับ เหมือนฝนจะตกแล้วนะเนี่ยวันเนี้ย อันนี้เหมือนดีขึ้นแล้วเนี่ยไม่ค่อยเจ็บแล้วนะ คลายกรดเนี่ยวิ่งคลายกรดครับ เพราะว่า นอนอยู่แล้วเป็นตะคริว ปวดน่องมาก ต้องลุกมาเหยียด ตื่นเลย ว่าจะตื่นสายๆก็ไม่ได้เหมือนเดิม สุดท้ายก็ต้องนอนเฮ้ยต้องออกมาวิ่งเหมือนเดิมครับ ไม่เป็นไรครับ วิ่งก็ดีจะได้เพิ่ม โดพามีนครับ ตรงนี้จะเป็นโซน ปิ้งย่างนะครับหมูกระทะ กลางคืนคนเยอะมาก เนี่ยครับ เป็นชั่งกิโลเป็นชุดมีมีหลายราคานะครับ คาเฟ่อเมซอน ฟิตเนสนะครับ เฮตตี้แลนด์เอเชีย นี่เป็นซอย ใกล้ๆหมู่บ้านที่เราพักอาศัยนะครับ รับแรงฝากเลยนะครับ ก็มีร้านค้าปิดครับก็ปิดไปหลายร้าน ตามสถานการณ์ครับ อากาศครึ้มดีจัง วิ่งไปไปต่อ ไปต่อไปต่อ ต่อครับไปต่อ สมา โอ้โห มีเพลงให้ฟังเลยครับเล่นกันมันดูเดือดเลย ไปไปไป ตัวน้ำปั๊มน้ำมันครับ หยอดเหรียญ โอ้ของจริง เดี๋ยวเราต้องมาเลือกดูนะว่ามีอะไรให้กินบ้างวันนี้ เหมือนจะเริ่มมีฝุ่นนะ แบตใกล้หมดแล้วสงสัยต้อง ปิดแล้วฮะ ลืมเปลี่ยนแบตมา เดี๋ยวค่อยจะมาเก็บใหม่ วันนี้ก็ คงจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่อุตส่าห์ เข้ามารับชมนะครับ ไม่ชอบไม่กดไลค์ไม่ subscribe ไม่เป็นไรนะครับแค่แวะมาดูก็ขอบคุณแล้วครับผม แล้วเจอกันนะครับ ขอมีความสุขทั้งวันนะครับ